ไปลพบุรีกันดีกว่า ไปดูทุ่งทานตะวันแปลงแรกบานสะพรั่งสวยงามแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่ไร่จำรัดเฟส2นะคะพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ คุณรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีนำพี่น้องสื่อมวลชนไปลงพื้นที่ค่ะ ไปประชาสัมพันธ์เรื่องของการท่องเที่ยว ดอกทานตะวันแปลงแรกของจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่นี่เนี่ยต้องบอกจุดเด่นมันไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน โดยทุ่งดอกทานตะวันของคุณจำรัดอินเผือกเกษตรกร ผู้มากประสบการณ์วัย 54 ปี ใช้พื้นที่กว่า 4 ไร่ค่ะ ปลูกทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวแบบเกษตรวิถีไทยนะคะ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยที่บอกไม่เหมือนใครเพราะฉากหลังจะเป็นภูเขา 3 ลูกสุดอลังการค่ะ ถ่ายรูปออกมานี่มันแหมสะดุดสุดใจจริงๆ ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามของดอกไม้นะคะ อย่างที่บอกไปแต่ว่ามันรวมๆโดยองค์ประกอบ คือทัศนียภาพโดดเด่น ยากจะหาที่ใดเหมือนและ เทียบเคียงเขาใช้คำนี้เลยนะ โดยเทือกเขาที่สลับซับซ้อนถึง 3 ลูกนะได้แก่เขาจีนแล เขากระดึง และก็เขาโหนกวัวค่ะ เป็นฉากหลังสุดอลังการ ตัดกับท้องฟ้าสีครามด้วยโอ้คุณผู้ชมอะไรมันจะลงตัวแบบนี้เนาะน้องฝ้ายเนาะ
สวยมาก คือสวยมากค่ะฟ้าครามมีเมฆสีขาว
ใช่ค่ะ
มีภูเขาสูงใหญ่และด้านล่างเป็นดอกทานตะวันสีเหลือง
เนี่ยมันตัดกัน เหมือนภาพวาดเลยนะนี่ใครไปใส่แว่นตาให้ดอกทานตะวันด้วยถือเป็นอีกหนึ่งภาพที่ต้องไปถ่าย
อันนี้น่ารัก
นักท่องเที่ยวจะดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่ว่างดงามราวกับภาพวาดตามธรรมชาติ สัมผัสกับความงดงามของทุ่งดอกทานตะวันแรกของฤดูกาลค่ะ แล้วก็ไปเรียนรู้นะคะเรื่องราวของพืชเศรษฐกิจที่สร้างทั้งความสุขความยั่งยืนให้กับเกษตรกรสำหรับดอกทานตะวันค่ะไม่ใช่แค่ความสวยนะคะ แต่ยังมีประโยชน์หลากหลาย อย่างเมล็ดทานตะวันก็นำไปสกัดเป็นน้ำมันทานตะวัน กากเมล็ดทานตะวันที่เหลือนะคะ ก็เป็นอาหารสัตว์ ง่ายๆ หยุดยาวแบบนี้ไปที่ไหนได้ต้องทุ่งดอกทานตะวันที่ลพบุรีแบบนี้ค่ะ